ทีนี้เมื่อบุคคล ใดก็แล้วแต่เนี่ย ปฏิบัติภาวนาพาตัวเองมาศึกษาเรียนรู้มาถึงจุดนี้ได้ อารมณ์ความรู้สึกโดยธรรมชาติก็เกิดได้โดยปกติใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ปกตินะ
ครับ
คือมันเกิดตามเหตุ นะ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วมันก็ไปหายไปตามเหตุ นะแต่สิ่งที่ มันไม่ค้างคา นะคือมันเป็นไปโดยความหมดจดในตัวของมันคือมันบริสุทธิ์ในตัว นะ ทุกอย่าง เกิดไปตามเหตุปัจจัยในตัวของมัน
เกิดตรงนั้นจบตรงนั้น
ใช่ใช่มันเร็ว นะเกิดปุ๊บมันก็คือแล้วก็หายไปเลยเกิดปุ๊บแล้วก็หายไปเลย นะเหมือนครูบาอาจารย์ท่านใช้คำว่า น้ำหยดลงบนใบบัว
ครับ
นะ ปุ๊บแค่พอรู้จักกันพอรับรู้รู้จักกัน พอรับรู้รู้จักกันพอรับรู้รู้จักกัน แล้วก็หายไปเลยหายไปเลย นะ